กรรมการทุกท่านนะครับ วันนี้ขั้นตอนในการวาระการประชุมเนี่ยผมได้กำหนดคร่าวๆนะครับ ว่ามี <coughs> ทั้งหมด เรื่องสืบเนื่องแล้วก็เรื่องพิจารณานะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับ ขออนุญาตให้ อาจารย์หมอธารานะครับ ช่วยดำเนินการในเรื่องของ ขั้นตอนในการเปิด หลักสูตรในแต่ละคณะคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะมี การไปเยี่ยมชมสถานที่อาคารอย่างที่ท่านประธานได้กำหนดไว้ว่า อาคารสองอาคารนะครับตึก7ชั้นนะครับ จะมีคณะทำงานวิศวกรมาด้วยนะครับ จะไปดูว่าเราจะกำหนดยังไงและจะดำเนินการยังไงต่อเนื่องนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเราจะคุยกันขั้นตอนในการขั้นตอนว่า ขั้นตอนในการดำเนินการเปิดแต่ละคณะเนี่ยมันจะต้องใช้แต่อย่างที่ท่านประธานได้กำหนดว่าเราออกโบรชัวร์ไปแล้ว เพราะนั้นเราคงจะ ต้องกำหนดให้พยายามให้ทัน แล้วก็เราจะทำคู่ขนานกันไปในลักษณะที่ว่าเราจะเตรียมอาจารย์ ที่กำหนดไว้ที่จะสามารถที่จะไปขอสกอ.หรือว่าผ่านแพทยสภานะครับ ส่วน โรงพยาบาลที่ท่านประธานกำหนดว่าจะเปิดเป็นศูนย์การแพทย์เนี่ย ในระยะแรกเราอาจจะยังเปิดไม่ทัน แต่ว่าเรามีโครงการที่จะเขียนไป ก็สามารถที่จะดำเนินการในการขอผ่านแพทยสภาได้ ช่วงนี้ถ้าหากเรายังไม่ทันจริงๆ เราอาจจะกำหนดว่าเราจะขอโรงพยาบาลพี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งได้กำหนดไว้ใน2ลักษณะซึ่งปรึกษาท่านประธานไว้ ว่าเราจะโรงพยาบาลทหารเรือไหม ที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้านะครับ ซึ่งเขาก็ยังไม่มีโรงเรียนแพทย์ ซึ่งทหารบกมีแล้วทหารอากาศก็กำลังจะมี แล้วก็ตำรวจมีแล้วนะครับ ก็ตำรวจก็จับมือกับเอกชนทหารเรืออาจจะจับมือกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่เราได้มีผู้ใหญ่ได้สนับสนุนนะครับ เพราะฉะนั้น เราคิดว่า ทั้งอาคารสถานที่และงบประมาณเนี่ยเราคงจะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ แต่เราห่วงเรื่องขั้นตอนแล้วก็การดำเนินการให้ในการเขียนหลักสูตรต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ทำคู่ขนานกันอยู่นะครับ ก็ต้องอาจจะต้อง กราบเรียนท่าน อาจารย์ดร.ชัยยงนะช่วยดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ว่าในการเขียนคอร์ส syllabus และหลักสูตรต่างๆนะครับ ก็ ขออนุญาตท่านอาจารย์หมอธาราช่วยดำเนินการต่อนะครับขอบคุณครับ
สำหรับการเปิดทั้ง3คณะเนี่ยนะในขั้นตอนง่ายที่เป็นหลักๆก็คือต้องผ่านสกอ.และผ่านสภาวิชาชีพ นะทั้ง3คณะเนี่ยยากที่ยากตรงผ่านสภาวิชาชีพทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เดิมกำหนดไว้ว่าขั้นตอนการเปิดคณะแพทยศาสตร์หมอสุชาติจะมารายงานคณะทันตแพทยศาสตร์หมออาคมจะมารายงานบังเอิญท่านติด ราชการด่วนเลยมาไม่ได้ให้ส่งเอกสารทางอีเมลมาผมจะได้รายงานให้แต่ว่าไม่รู้จะทันไหม แต่ว่าที่ขั้นตอนคล้ายๆกันนะฮะที่การเปิดคณะเภสัชเนี่ยนะฮะเราพูดถึงขั้นตอนหรือโรดแมพเนี่ย อาจารย์สุรพจน์นี่ก็ได้เตรียมมาแล้ว แต่ว่าเรื่องอันนี้เรื่องขั้นตอนนะฮะเพราะว่ามันสำคัญเกี่ยวกับสภาวิชาชีพนะคือแพทยสภาทันตแพทยสภาและสภาเภสัช แต่ที่วันนี้เรา มากันคณะใหญ่นะมีสถาปนิกมาด้วยเนี่ย คือเราต้องการมาดูโครงสร้างนะโครงสร้างของอาคาร นะครับเพราะว่า วันนั้นได้คุยกันเนี่ยเรื่องของโรงพยาบาลถ้าที่นี่เอาเริ่มคณะแพทยศาสตร์นะถ้าที่นี่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นโรงพยาบาลเอกชนจะต้องมีการขออนุญาต นะฮะ โครงสร้างรูปแบบเนี่ยต้องผ่านก่อน ที่ ของโรงพยาบาลเนี่ยฮะไอโครงสร้างเนี่ย ที่มันไม่เหมือนกับโครงสร้างอื่นนะคือต้องได้รับอนุญาตการ โครงสร้างเนี่ยเป็นโรงพยาบาลและได้รับอนุญาตการใช้อาคารด้วยเป็นลักษณะของโรงพยาบาลไม่ใช่ที่อยู่อาศัยหรือไม่ใช่อาคารเรียนธรรมดาแบบที่เรานั่งอยู่ นะฮะ นี่เบื้องต้นเนี่ยเรามาดูว่าโครงสร้างที่เนี่ย พอที่จะดัดแปลงได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ต้องคิดหาวิธีอื่นไป นะฮะเรื่องโครงสร้างนะฮะ มีคนเคยเปรียบเทียบนะฮะผมได้ยินสถาปนิกเคยพูดให้ผมฟัง ว่าโครงสร้างโรงพยาบาลเนี่ยแข็งแรงขนาดเอารถบรรทุก10 ล้อเนี่ยเข้าไปจอดได้เขาพูดอย่างนั้น นะฮะก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาคนธรรมดาเนี่ยเดินไปเดินมาได้ เพราะว่ามันจะต้องมีเครื่องมือหนักๆทั้งนั้นเลยเช่นเอ็กซเรย์ CT สแกน MRI นะถ้าแต่ว่าถึงนะฮะ อันนี้คณะแพทยศาสตร์นะฮะส่วนเรื่อง ขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวเราดูที่ของคณะเภสัชนะฮะอาจจะพอจะคล้ายคลึงกันนะฮะสำหรับคณะทันตแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ย้อนไปนิดหนึ่งเรื่องที่เราหนักใจอยู่นะฮะ แต่ละเรื่องเนี่ยมันมีจุดหนักใจของมันนะฮะ คณะแพทยศาสตร์ในเรื่องที่หนักใจคือเรื่องอาจารย์ แพทยศาสตร์เนี่ยจะหายาก นะฮะแล้วก็ส่วนโรงพยาบาลที่เราคิดไว้นะฮะ คือปีหนึ่งเนี่ยเรียนคณะวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยจะต้องมีครบโดยเฉพาะยิ่งพวกเกี่ยวกับเคมีชีวฟิสิกส์แลบพวกนี้นะฮะ แล้วส่วนปี2ปี3เนี่ยเป็นปีคลินิกนะ ปีคลินิกนี่ถ้าเรามีก็ดีถ้าไม่มีก็อาจจะพอฝากได้พอปี4 5 6เป็นเรื่อง การลงคลินิกนะคือออกปฏิบัติออกตรวจคนไข้เนี่ยเราก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่ว่าโรงพยาบาล2แห่งที่เรานึกไว้ในใจนะคือโรงพยาบาลของพระปิ่นเกล้าของทหารเรือกับโรงพยาบาล นครปฐมเพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้แต่ดูความเป็นไปได้น่าจะเป็นพระปิ่นเกล้าน่าจะเป็นไปได้มากกว่า นะครับนี่นอกเหนือจากเรื่องโครงสร้างนะฮะเรื่องหลักสูตร สำหรับเรื่องคณะทันตแพทยศาสตร์เนี่ย ปัญหามันเป็นอีกแบบหนึ่งปี1ปี2ปี3จะคล้ายกันปี1เรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานปี2ปี3เรียนคลินิกปีคลินิกคือวิชาเกี่ยวกับ พื้นฐานการขึ้นคลินิกนะจะได้แก่พวกสรีรวิทยากายวิภาคศาสตร์ biochemistry อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็พยาธิวิทยา นะครับก็คล้ายๆกันอาจจะฝากได้แต่พอขั้นคลินิกนะปี4 5 6เนี่ยของทันตแพทยศาสตร์เนี่ย จะไม่เหมือนของแพทย์ละ กลายเป็นว่าจะฝากใครไปเรียนไม่ได้แล้ว จะต้อง มีโรงพยาบาลฟันนะฮะ หรือคลินิกฟันเนี่ยเป็นของตัวเอง นะเพราะจะต้องมีการทำแลบและอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยจะต้องดูนักศึกษาหลายคน เพราะฉะนั้นของทันตแพทยศาสตร์เนี่ยความหนักใจไม่ได้อยู่ตรงบุคลากรแล้วเพราะบุคลากรเนี่ยพอจะหาได้ นะเป็นบุคลากรเพราะว่าเนื่องจากพวกทันตแพทย์เนี่ยเขาไม่ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้รับราชการ เพราะฉะนั้นจะพอจะดึงตัวได้ แต่เรื่องยากจะเป็นกลายเป็นเรื่องอาคารสถานที่ นะและเครื่องมือทันตแพทย์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ชิ้นหนัก ใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น ลองอาคารรองรับเนี่ยต้องเป็นอาคารที่แข็งแรงแข็งแรงเหมือนกับอาคารโรงพยาบาลอย่างที่พูดนะฮะ อาจจะตึกอย่างนี้อาจจะทำไม่ได้แล้วต้องเป็นสถานที่ใหม่ และต้องมีระบบน้ำเสียกำจัดน้ำนะเพราะต้องมีเครื่อง suction เครื่องดูดน้ำเครื่องระบายน้ำเนี่ยอันนี้จะต้อง ออกแบบกันอย่างอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับ คณะเภสัชนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะให้อาจารย์สุรพจน์เนี่ย นำเสนอ แต่ว่า คณะเภสัชเนี่ยกลับกลายเป็นว่าจะยากทั้งสองเรื่องเลย ยากทั้งบุคลากร ยากทั้งสถานที่ เรื่องของเภสัชเนี่ยนะฮะจะยากตรง ทุกปีเลย จะต้องมีแลบนะฮะแลบสนับสนุนเภสัชนี่เหมือนเรียนเคมีเลยนะฮะเรียนเภสัช นะครับ ซึ่ง ทั้งขั้นตอนการเปิดคณะเภสัชและ infrastructure หรือโครงสร้างอาคารเนี่ยอาจจะต้องเรียนอาจารย์สุรพจน์ช่วยพูดให้ฟังหน่อยนะเพราะว่าได้เตรียมตัวมาแล้ว ขอเรียนเชิญอาจารย์สุรพจน์ครับ
ครับเรียนท่านประธานท่านกรรมการทุกท่านนะครับ สำหรับหลักสูตรเภสัชเนี่ยเป็นหลักสูตร 6 ปีนะครับแล้วก็มันมี 2 สาขาหลักนะครับเขาเรียกว่าเป็นสาขาด้านที่จะมุ่งไปสู่ เป็น pharmaceutical care หรือว่าด้านเภสัชบริบาลนะครับกับอีกสาขาหนึ่งเนี่ยเป็นทางด้าน การพัฒนาเรื่องการผลิตนะเขาเรียกเป็น pharmaceutical science นะเป็น 2 สาขาหลักนะครับในประเทศไทยตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็ทั้งสองสาขาเนี่ยมันจะมี core course ร่วมกันนะถึงปี 4 ถึงปี 4 นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คือหนักแลบนะครับก็จะแลบเยอะนะครับของเภสัชจะอยู่กับแลบตลอดนะแลบที่หนักที่สุดก็คือแลบเครื่องตอกยาเม็ดนะมันน้ำหนักหนักด้วยนะแล้วก็เรียนหนักด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในแง่โครงสร้างอาคารเนี่ยมันต้องอยู่ชั้นล่างนะชั้นที่เป็นฐานรองรับน้ำหนักได้นะครับแล้วก็ส่วนแลบอื่นเนี่ยเป็นแลบทางด้านเคมีทางด้าน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการ บริบาลนะครับก็คืออันนั้นก็เรื่องของ การฝึกการ จ่ายยาแนะนำยา ซึ่งอาจจะไปโยงกับโรงพยาบาลที่มีต่อไปได้แน่นอนนะ ของเภสัชปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้ หลักเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องแหล่งฝึกงานนะครับ เงื่อนไขของเภสัชสภาบอกไว้ชัดนะครับ ว่าเราจะต้องมี MOU เรียบร้อยตอนที่เรายื่นหลักสูตรไปที่สภาเภสัชนะครับนั้นแนวการดำเนินการของหลักสูตรเภสัชก็คือว่าทางมหาลัยคงต้องตั้งกรรมการยกร่างหลักสูตรนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมุ่งไปสู่เรื่องการขออนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยนะครับ คู่ขนานไปนะตอนที่หลักสูตรยื่นต่อสภา ก็ยื่นต่อสภาเภสัชด้วยนะสภาเภสัชเนี่ยจะรับรองอยู่2เรื่องนะก็คือเรื่องของหลักสูตรนะกับเรื่องของสถาบันนะต้องมีความพร้อมของสถาบันนะครับ แล้วก็หลักสูตรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยื่นไปนะครับนั้นเขาจะรับรองอยู่2เรื่องนะสถาบันกับเรื่องของหลักสูตรนะครับของสภาเภสัชนะในภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนเรื่องอาจารย์นะอาจารย์ที่จะเข้ามาในเบื้องต้นเนี่ย พอดีผมไม่ได้บอกคุณหมอธาราไว้ ผมโชคดีนะก็มีอาจารย์ของผมเองเนี่ยนะครับที่เป็นระดับศาสตราจารย์นะเพิ่งเกษียณนะก็ถือว่าโชคดีแจ็คพอตนะสองท่านนะท่านก็อาสาว่ามีอะไรเมื่อไหร่ก็บอกนะและอีกท่านหนึ่งก็เป็นรองศาสตราจารย์นะอีก2คนนะเพราะฉะนั้น คุณภาพครับแก้วแน่นะอาจารย์ประจำหลักสูตร5คนนะ
อ่าใช่ ห้าคน
ซึ่งผมมั่นใจว่าเภสัชลุยได้แน่นะครับ แล้วผมอยากจะให้ดีไซน์หลักสูตรเภสัชของม.กรุงเทพธนบุรีที่เป็นเอกลักษณ์นะอิงกับจุดแข็งประเทศไทยนะ
อ่า
นั่นก็คือเรื่องการพัฒนายาสมุนไพรที่ระดับโลกผมเป็นผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่ เห็นด้วยเห็นด้วย ใช่ ใช่
ซึ่งมหาวิทยาลัยอื่นคงคิดไม่ทันนะฮะแล้วผมเป็นคนก่อตั้งคณะการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิตเรื่ององค์ความรู้ภูมิปัญญาเนี่ยผมจะรู้ชัดนะจริงๆแล้วควรจะตั้งอีกคณะหนึ่งแทรกเข้าไปนะคณะการแพทย์แผนตะวันออกการแพทย์แผนไทย
โอ้โห
มันไม่ต้องลงทุนนะใช้ facility ร่วมกันกับของทั้งเภสัชของทั้งแพทย์ด้วยนะครับ แทรกเข้าไปอย่างนี้นะครับมันก็ผมว่ามันไปด้วยกันได้นะแล้วก็ความพร้อมเรื่องหลักสูตรในแง่ของการแพทย์แผนไทยมันก็มี สภาวิชาชีพกำลังดำเนินการแล้วก็มีมาตรฐานหลักสูตรไว้เรียบร้อยแล้วก็ดำเนินการได้ผมว่าองค์ความรู้ของม.ที่ม.กรุงเทพธนบุรีที่มีต้องบูรณาการแล้วก็สร้างความมี synergy นะ synergy เรื่องสุขภาพเพื่อความเด่นนะในระดับโลกอย่างนั้นนะครับครับผมครับ
ได้ทราบ จากท่านนายแพทย์ธาราแล้วนะครับ ในเรื่องของอาคาร ถ้าเราเอาชั้นหนึ่งของสองอาคารใน การรับน้ำหนักเนี่ยได้อยู่แล้ว นี่เป็นเรื่องไม่ยากทางวิศวกรนะครับ วิศวกรรม พื้นปัจจุบันเนี่ยมันก็รับน้ำหนักได้ต่อตารางไม่ต่ำกว่าพัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มให้มันเป็นเพิ่มน้ำหนักตารางหนึ่ง2,000นี่ก็ไม่ได้ยาก เราสามารถดีไซน์แล้วก็ผูกเหล็กเท คอนกรีตอัดแรง เข้าไปอีกก็ได้ ส่วนอาคารเดิมนะครับ ทีนี้เรื่องของอาคารก็อยากจะให้ทาง วิศวกรที่พี่หมอพามาด้วยเนี่ยดู แต่ในชั้นหนึ่งเนี่ยผมให้ทำอาคารซึ่ง รับน้ำหนัก ได้ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยพันเนี่ยได้อยู่แล้ว เพราะมันผูกเหล็กตะแกรงสองชั้นของชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนในชั้นที่สองเนี่ยมันดีไซน์ไว้350ตารางเมตรละ350ซึ่งถ้าเป็นเครื่อง ที่เป็นขา และก็ถ่ายเท น้ำหนักลงสี่ขาเนี่ย ผม ไปโรงพยาบาลกรุงเทพเพราะผมเป็นคนไข้ประจำที่นั่น แล้วก็เป็นพรรคพวกกัน เครื่องไม้เครื่องมือสมัยใหม่เนี่ย มันมีหนักจริงๆเนี่ยเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ใหญ่ๆเหมือนอพอลโลเหมือนอะไรไปอย่างนั้น เราก็คงจะอยู่ชั้นหนึ่ง ครับ ส่วนไอ้ชั้นสองชั้นสามผมดูแล้วมันเป็นระบบ สมัยใหม่เล็กๆเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอะไรเยอะแยะไปหมด อันนี้ก็แนะนำนะแนะนำให้ทำแก้ไข เรื่องระดับพื้นกับเรื่องเสาเข็มที่ตีน้ำหนักเนี่ย เราลงเสาเข็มไว้เผื่อว่าจะทำ25ชั้นด้วยซ้ำนะครับ เผื่อว่าจะทำ25ชั้นแต่เราทำแค่7ชั้นเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยกฎหมายของเขตพื้นที่ตรงนี้สีเขียวเนี่ยเขาไม่ให้เกิน25เมตร มาปัจจุบันก็ย่อเราลงมาอีกไม่ให้เกิน12เมตร แต่12เมตรก็ไม่เป็นไรที่ดินเรามีเพียงพอนะครับ ในพื้นที่เฉพาะแอเรียของมหาลัยเนี่ย825ไร่ ก็สอดรับพอดีที่ อาจารย์ภัทรท่านกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ย เรื่องสมุนไพร ตรงที่ผมกำลังอยากจะทำแต่จะเอาใครมาทำนะครับพอดีก็ได้ท่านแล้ว เรามีที่ดินอยู่ที่บางเลน ใกล้ๆนี่นะครับ40นาทีก็ถึงเนี่ย ไปเปิดสาขาอยู่ตรงนั้นได้เลย และอุดมสมบูรณ์มี
ที่บางเลน
น้ำสองด้านเลยนะครับ
ไปตั้งคณะ
น้ำตลอดแล้วก็เป็นน้ำใสสะอาดอันนึงเป็นคลองประปา
อืม
ตรงนั้น400กว่าไร่ เราอุดมสมบูรณ์แล้วยังมีที่ที่ สุพรรณ นะครับที่สุพรรณ สระกระโจมเนี่ยตรงนั้นเราก็มี500กว่าไร่ ปลูกสมุนไพรทำอะไรได้หมดเดี๋ยวนี้เนี่ยทิ้งไว้เฉยๆ
ใช่
แต่ดินสองแห่งเนี่ยเป็นดินอุดมสมบูรณ์
ยินดีครับอาจารย์
ครับอันนี้สอดรับกับอาจารย์และผมก็ดีใจว่า ท่านได้ครบ5แล้วแหละได้ศาสตราจารย์ด้วย ได้รองศาสตราจารย์ด้วยโอ้โหอันนี้ผมตบมือให้ก่อนเลย ความหวังผม เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอีกแล้ว ก็จะ มีเวลาเนี่ย เพราะเราทำคู่ขนานเลย สมุนไพรเนี่ยเราปลูกได้ทันทีนะครับ
ใช่ ต้องปลูกก่อน
เพราะเรามีน้ำตลอดทั้งปี ไม่ต้องไปรอน้ำที่ไหน ส่วนใหญ่ถ้าเป็นธรรมชาติก็ต้องปลูกก่อนต้นฝน อันนี้ปลูกได้ตลอดทั้งปี มีคนมาเช่าทำนาก็เขาทำนาปีหนึ่ง3 ครั้ง ผมก็ยังงงอยู่ ภรรยาผมจะไปทำนา งงเลยบอกว่าเขาทำได้ ไร่ละ120 ถัง
ปลูกสมุนไพร
ผมก็เลยบอกว่า ผมเป็นชาวบ้านปลูกข้าวก็ทำมาอะไรก็มา มันเหนื่อย เอาสมองมาทำในเรื่องที่มันยกระดับขึ้นมาเหนือกว่าจะไปปลูกข้าวเถอะ ถ้าเป็นโรงเบียร์เป็นโรงอะไรเนี่ยมันต้องไปปลูกนะ ครับอันนี้เราก็ได้ส่วนเภสัชสบายใจขึ้นมาในคณะหนึ่งแล้ว ส่วนคณะ เรื่องของ ทันตแพทย์เนี่ย ท่าน ยังไม่ได้เพิ่มเติมอะไรให้ผม ทันตแพทย์นะครับ ท่าน รีบผมจะตั้งเป็นรองอธิการบดีเลยนะ ยกระดับเลย ไม่รับไม่ได้พี่คนอยากเป็นก็มี
รีบรับ
ไม่รีบรับรองนี่จะได้เป็นคณบดีเท่านั้น ทีนี้ ในเรื่องของหลักสูตรการแพทย์เนี่ย ถึงจะยากเราก็รู้นะครับตามที่อาจารย์ท่านได้พูดท่านอาจารย์นายแพทย์ธาราท่านพูด มันเป็นเรื่องจริงแหละครับเป็นเรื่องจริงเลยแหละ คำว่ายากเนี่ย มันก็ต้องเดินไปข้างหน้ารองรับสิ่งที่มันยาก เพราะว่า คนที่เข้าไปเป็นรัฐมนตรี ของกระทรวงเนี่ย ไม่ได้มาคิดเรื่องหลักสูตร ไปคิดเรื่องบริหารจัดการพัฒนาใน เรื่องฐานคะแนนมากกว่า ถ้าได้มาคิดในเรื่องหลักสูตรของการแพทย์เนี่ย ที่มันยากเนี่ย ก็คลี่ออกมาให้ว่าจุดไหนที่ให้มันเดินได้ นี่มันไปบล็อกอยู่ที่สภานี่ ขนาดพยาบาลนะครับ เรียนพี่หมอเลย ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ตรวจยิบนี่จนมันไปไม่ได้ เหมือนกับว่า เกณฑ์นี้เนี่ยมันต้องเป็นรถเบนซ์อย่างเดียวเท่านั้น จะเอาโตโยต้ามาวิ่งไม่ได้ มันก็เลยเป็นเกณฑ์สูงเกินกว่าที่จะ ทำให้ ที่ขาดแคลน ในแพทย์ มันก็ต้องขาดแคลนอีกต่อไป แต่ถ้าเราไปดูของอเมริกา ไปดูของญี่ปุ่นซึ่งผมเป็นกรรมาธิการ เขาปรับในส่วนที่ยากเป็นง่าย แต่ในสิ่งที่เรื่องคุณภาพ อันนี้เขาคงไว้ อย่างเรื่องอาคารสถานที่เนี่ย มหาวิทยาลัยบางแห่ง เขาก็ปรับยืดหยุ่นว่าณวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็เปิดแต่พอเปิดแล้วปีที่สองต้องพัฒนา คือเหมือนกับเขาเรียกว่า อนุญาตแบบมีเงื่อนไข ปีที่สามคุณต้องสร้างอันนี้เพิ่มปีที่สี่ต้องสร้างอันนี้เพิ่ม พอถึงปีที่สามเนี่ยมันจะครบหมดทุกอย่าง แต่ของเราเนี่ยมันมาช้าตรงที่อาคาร แต่เราจะบิ้วอาคารซึ่งผมเรียนว่า ในชั้นล่างที่จะรับน้ำหนักเนี่ยเราง่ายมาก สองอาคารเนี่ยมันใหญ่เหมือนกันนะครับไม่เล็กหรอก ก็ไปได้ส่วนอาคารชั้น2ชั้น3 4 5 6 7เนี่ย เราก็ปรับปรุงเลยว่าจะเอาในรูปแบบยังไง ว่าถ้ามันสูง นะครับถ้าจะใช้ความสูง ผมก็เจาะพื้นใหม่เลย เอามันจาก3 เมตรเดิมเนี่ยเอามันเป็น6 เมตรเลยก็ได้พื้นชั้นนี้ก็ไม่ต้องใช้ เราก็สามารถทำได้เพราะว่ามันไม่ไป โยงโครงสร้างอื่น นะครับ ก็ให้เดินไปได้พอ อีกปี6 เดือนเนี่ยผมสร้างเสร็จอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ข้อกำหนดว่าห้องไหนชั้นไหนรับน้ำหนักเท่าไหร่ กว้างยาวประมาณเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นั่นแหละ เพียงแต่ระฆังมาปุ๊บเนี่ย ผมพร้อมที่จะทำการสร้างทันที แล้วในเรื่องของทุนทรัพย์ ผมเรียนว่าไม่ต้องวิตกนะครับ ไม่ต้องมาวิตกเพราะว่า ในสิ่งที่เราทำยุทธศาสตร์ไว้เนี่ย ผมว่าการเปิดคณะแพทยศาสตร์หรือการเครื่องไม้เครื่องมือ บางคนเนี่ยไม่อยากจะกล้าเปิดมันต้องใช้เงินเป็นพันล้านนะครับ พันล้านกับผมเนี่ยผมบอกว่าผมหัวเราะนะ พี่หมอ พันล้านเนี่ยผมหัวเราะนะ ถ้าหมื่นล้านเนี่ยผมมาคิดอยู่เป็นเดือนนะ ถ้าเป็นพันล้านไม่ใช่เรื่องธนาคารจะให้ผมเนี่ยหมื่นล้านเขาก็จะให้ แต่ผมยังไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไร ผมก็จะมาทำคณะแพทยศาสตร์ว่ามันเครื่องมือมันแพงนี่แหละ ผมรู้เลยว่าการเปิดสาขาแพทยศาสตร์เนี่ยขาดทุนนะครับ ผมไม่ได้หวังกำไรหรอก แต่มันเป็นการช่วยประเทศชาติ เหมือนกับคนบอกว่า ทำไมไปเล่นการเมืองทำไม ก็มันชอบมันอยากจะทำใจมันรัก ผมเป็นสสมา34 ปีเนี่ยรู้ว่ามันเหนื่อยนะครับ ยิ่งเป็นสสตจวเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะไปไหนนี่ขอแต่สตังค์เลย จะเป็นสสครั้งหนึ่งหรือเป็นแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นมา30 กว่าปีเนี่ย ถ้าเอาเงินมากองที่ผมใช้ผมมาเต็มห้องนี้ เมื่อวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเราจะเดิน เรื่องคณะ3คณะนี้ มันเป็นยอดของหลักสูตรการศึกษา คนทั่วโลกบอกว่ามหาลัยมีคณะแพทยศาสตร์มีเภสัชมีทันตแพทย์ เขายกนิ้วมือให้ก่อนเลย แต่ผมรู้ว่ามันขาดทุนนะ แต่อย่าขาดนะ มันเป็นหน้าตามันเป็นเกียรติมันเป็นศักดิ์ศรีของการศึกษา ก็ไปหาเงินส่วนอื่นมาเติมเอา ผมคิดว่าเติมวันละ5 ล้านอย่างผมเนี่ยไม่ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ขอเรียนว่า ทำยังไง อธิการเนี่ย พูดเข้ารูหูผมเนี่ย เปิดให้ทันนะ มิถุนายน ผมเห็นลำไรมาแล้วเนี่ยเภสัชศาสตร์ แต่ถ้าเห็นมาอีกทันตแพทย์ คนบอกเครื่องมือมันแพง ผมตั้งไว้เลยเปิดไม่เกิน500 ล้าน ไม่เกินหรอก เอาเลยผมสู้เลยนะ ธนาคารมีตั้งแต่อยากให้ผมกู้เงินครับผมบอกเลย ไม่ได้เดินไปหาเขายากหรอก เพราะเขาเห็นพื้นฐานของ มหาวิทยาลัยพื้นฐานของ statement เป็นรายได้เขารู้อยู่แล้วว่า ตัวเลขภรรยาซึ่งยึดไว้หมดแล้ว มันมีเท่าไหร่ต่อปีนะครับ ก็ให้พี่ๆพี่หมอเนี่ยสบายใจได้ทุกท่านว่า ผมทำอะไรแล้วก็ทำจริง แล้วก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่าการแข่งขันในระดับมหาลัยเอกชนนะครับ ผมจะไม่เป็นสองรองใครอีก5 ปีข้างหน้า ผมทำกับฟ้ากว้างมา